สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ วันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ใครที่ศรัทธาในพระแม่กาลีนะคะ วันนี้เข้ามาฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ พรที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ จากพระแม่กาลีในเร็วๆนี้ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆได้คำทำนายดีๆในวันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ สั่งกำยานหอมบูชาเทพนะคะ กดที่ลิงก์ได้เลยค่ะ แล้วก็ใครสนใจดูดวงก็จองคิวได้เลยกับแอดมินนะคะ พรที่เรากำลังจะได้รับจากพระแม่กาลีในเร็วๆนี้ค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็น The High Priestess นะคะ แล้วก็1ถ้วยนะคะ พรอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้รับนะคะ ถ้าคุณเคยไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับพระแม่กาลีนะคะ คุณเองกำลังจะได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์นะ คำขอของคุณนะคะ พระแม่ตอบรับแล้วนะคะ เสียงที่คุณพร่ำบอกว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณอยากจะสมหวัง คุณอยากจะมีความรักที่ดี คุณอยากจะมีอำนาจ มีวาสนาทำอะไรก็สำเร็จนะคะ คุณได้สิทธินั้นทันทีค่ะนะ บางคนเนี่ยมีโชคมีลาภได้ของชิ้นใหญ่ ของชิ้นใหญ่ในที่นี้ใหญ่แค่ไหนคะ เป็นบ้านก็ได้ เป็นรถก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่ปราศจากเงื่อนไขก็ได้ เป็นเหมือนรักแรกพบก็ได้ สินทรัพย์ที่ดินมรดกของมีค่าของชิ้นใหญ่ๆ เพชรนิลจินดาทอง การที่เราได้รับของขวัญนะคะ จากคนรัก หรือการที่คุณกำลังจะได้รับอะไรที่มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆ ได้เกิดขึ้นกับคุณแล้ว เพราะ The Wheel of Fortune ออกมานะคะ กงล้อของโชคชะตาหมุนมาถึงจุดเปลี่ยน ไม่ว่าคุณจะอยากเปลี่ยนหรือไม่อยากเปลี่ยนก็ตาม บางคนทำงานไม่ตรงสาย ไม่มีความสุขกับการทำงาน อยากโยกย้าย อยากเปลี่ยนแปลง มีสิทธิ์ที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ใครที่กำลังสังเกตการอยู่ว่าจะโยกย้ายที่ทำงานดีไหม หรือคุณไปยื่นขอสินเชื่อคุณจะได้รับการอนุมัติไหม ติดขัดเรื่องการเงินจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ นับจากนี้ไปอีก3เดือน 2 เดือนไม่เกิน3เดือน การเงินจะโฟลว์ขึ้น การเงินจะมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ ที่สำคัญเนี่ยตัวคุณเองจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แต่ให้ระวังนะในเรื่องของคำพูดคำเจรจา พูดไปเนี่ยระวังเรื่องคนเข้าใจผิดได้ มีโอกาสทะเลาะกันได้นะคะ จากคำพูดคำจาบางอย่างที่เราพูดตรงแต่เขาเข้าใจคนละอย่างกับเราแล้วตีความผิดไปเรื่องนี้ให้ระวังเนาะ แล้วก็ระวังการที่เราโดนหลอกโดนเข้ามา หวังผลประโยชน์นะคะ หรือความสัมพันธ์ซับซ้อนไม่ชัดเจนจงระวังให้ดี เพราะจะทำให้ชีวิตคุณเขวได้นะคะ ตั้งจิตตั้งใจดูแลตัวเองให้ดีนะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจน พระแม่ประทานพรให้คุณแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะ คุณจะเอาชนะอุปสรรคและศัตรูหมู่มารได้นะคะ พิมพ์33รับพลังงานดีๆนะคะ ขอให้คุณ